วันนี้ก็ได้สิทธิพิเศษจากพี่ไก่นะคะ พี่ไก่พามาแล้วก็มีคนมาดูแลอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินที่ตมนี่นะคะ ตรงนี้ก็นี่เลยหน้าโรงแรมของเราก็เป็นเขาเรียกว่าประตูชัยนะคะสถาปัตยกรรมเก่า แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นทะเลนี่แล้วก็โรงแรม Taj Palace นะคะ Taj Palace ทะเล เราก็นอนที่ Taj Palace นะคะ แล้วก็แต่เรานอนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่แบบ เขาเรียกอะไรอาจจะเป็นฝั่งที่แพงที่สุดอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ฝั่งนี้เลยคือฝั่งที่แพงที่สุดที่เรานอน เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกโซนนึงนะคะ ที่ราคาปกติก็จะเดินผ่านช็อป Rolex นะคะ แล้วก็ มีMontblanc ซาแบรนด์ดัง ๆ นะคะ คือโรงแรมอ่ะมันจะมีแบบว่าสองฝั่งนะคะ จะเป็นมันปีที่แล้วมานอนฝั่งที่มันเป็นปกติอะค่ะ แต่อันนี้มันจะเป็นฝั่งเขาเรียกว่า Palace นะคะ แล้วก็จะมีทะเลด้วยตรงประตูเขาเรียกว่าประตูชัย เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ประตูชัย นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนเช้าๆนะคะ เมื่อคืนมาถึงดึกมากเครื่องบินก็delay นิดนึง นี่นะคะ เลขห้อง281นี่มีหนังสือพิมพ์มาแขวนแล้วเช้านี้นะคะ ที่โรงแรม Taj Palace ที่ “มุมไบนะคะ ประเทศอินเดีย ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เราจะไปทานอาหารเช้ากัน เดี๋ยวเราไปดูลายอาหารเช้ากันนะคะ ว่ามีอะไร นี่โรงแรมดูแบบตกแต่งแบบกึ่งโรมันกึ่งอินเดีย เดี๋ยวเรามาดูลายอาหารเช้ากันนะคะอันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนนะคะแล้วก็จะเป็นพวก Parma ham ต่างๆ ขนมปัง ชีส ตัวนี้จะเป็นอาหารอินเดียนะคะเป็นเหมือนอิตาเลียน อันนี้ก็เป็นพวกคอนเฟลกต่างๆ แล้วก็นมนะคะ fruit juice